สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมและในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับจะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์นะครับผมเพื่อรับสิทธิ์เงินในโครงการสูงสุดนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมและสำหรับคนเก่านะครับก็จะได้รับอัตโนมัติอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับผมและก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามสำหรับคนใหม่ให้ได้รับทราบด้วยนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมกระทรวงการคลังนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามอีกจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สิทธิ์นะครับผมซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับผมทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง สี่ทุ่มของทุกวันนะครับจนกว่าจะครบ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์นะครับผมสำหรับรอบการลงทะเบียนใหม่อีก หนึ่งแสน กว่าสิทธิ์นี้นะครับผมเนื่องจากว่ายังมีผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับผมทางกระทรวงการคลังนะครับจึงเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ตามสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับผมและสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในรอบใหม่นี้อีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าสิทธิ์นะครับผมเมื่อยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้รับวงเงินในครั้งเดียวนะครับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับผมจำนวนเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมและคนเก่านะครับก็จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยอัตโนมัตินะครับผมและสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม และสำหรับคนใหม่นะครับที่ต้องการสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับสามารถไปลงทะเบียนได้นะครับผมที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้วยนะครับผมสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับผมเมื่อเข้าไปอยู่ที่หน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผมก็ให้ไปกดลงทะเบียนที่ปุ่มสีส้มนะครับที่เขียนคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับก็ดำเนินการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะครับผมหลังจากที่ท่านได้ทำการสมัครและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอ เอส เอ็ม เอส จากระบบนะครับซึ่งจะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หลังจากที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามแล้วนะครับผมสิ่งที่จะแนะนำต่อนะครับก็คือให้ทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะครับเปิดใช้งาน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับผมและหลังจากที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็คืออีกวันรุ่งขึ้นนะครับท่านจึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้นะครับผมและคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับเพื่อรับสิทธิ์สูงสุดนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ คุณสมบัตินะครับก็คือสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ และก็ไม่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับก็คือรัฐบาลนะครับจะสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เป็นสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ รับสิทธิ์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันนะครับหรือว่าสูงสุดนะครับไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทตลอดทั้งโครงการนะครับและชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังช่อง G Wallet กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเท่านั้นนะครับ และโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับผมยังสามารถที่จะใช้สั่งอาหารและเครื่องดื่มผ่านทาง Food Delivery ได้แล้วนะครับผมซึ่งได้เริ่มโครงการมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมนะครับและจะไปสิ้นสุดโครงการนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมซึ่งสามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มผ่าน Food Delivery ภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้วนะครับซึ่งสามารถนะครับค้นหาร้านอาหารนะครับผมแล้วก็สั่งอาหารนะครับได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้านะครับผมไปจนถึงสองทุ่มของทุกวันนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมแนะนำว่าให้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมในกลุ่มของระบบ Android นะครับผมตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังไปอยู่ที่เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง แล้วนะครับผมส่วนคนที่อยู่ในระบบ iOS นะครับผมก็จะไปอยู่ในเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสองศูนย์จุดศูนย์ อยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมทำการอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมสำหรับคนใหม่นะครับผมก็ไปสมัครได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมส่วนคนเก่านะครับเงินนะครับผมก็จะถูกโอนเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านโดยอัตโนมัตินะครับผมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเช่นกันในเวลาหกโมงเช้านะครับผม โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ